สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่ค่ะ วันนี้เราพามา เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่อุทยานแห่งชาติ เขาแหลมหญ้าค่ะ ตามมาเลยค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ เป็นสะพานไม้ค่ะ เป็นทางเลาะชายฝั่งนะคะ เป็นสะพานที่เขาทำแบบเป็นสะพานสวยงาม แล้วก็จะมี ที่นั่งพักเป็นจุดๆค่ะ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษามาศึกษาธรรมชาติมากเลยค่ะ มองไปข้างหลังก็จะเป็น เกาะเสม็ด เป็นเกาะเสม็ดค่ะ เป็นภาพนิ่งภาพสวยมากเลยค่ะ
จะถ่าย
เป็นภาพสวยงามมากค่ะ ดูดิท้องฟ้ากับ
คือแบบว่ามันก็เป็นแบบว่า ช่วงนี้ก็เป็นเหมือนธรรมชาติได้ฟื้นฟูตัวเองอะนะพูดถึง
ใช่ ธรรมชาติฟื้นฟูตัวเองทำให้สวยงามดูดิ น้ำน่ะมันจะใสเวลามันซัดเข้ามาฝั่งค่ะ ซัดใส่โขดหิน
อ้าว อืมไปถ่ายรูปตรงนู้นตามมาเลยค่ะ
ก็จะพาไป เราจะเดิน เดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้ชมด้วย เรากะว่าเราจะเดินไปสุดตรงนู้น นั่นน่ะเต้เดิน
อันนี้เขาก็มี
ใช่ ไหน ตรงนี้เขาเป็น อ๋อสถานที่
มันมี เอ่อเส้นเก้าเก้าเส้นทาง
สิ้นสุดเส้นทางอุทยานแห่งชาติค่ะ
เก้าเก้า สถานีที่เก้า
อ๋อเก้า เป็นจุดสถานี ที่เก้า
สุดท้าย
ที่สิ้นสุดเส้นทางอุทยานแห่งชาติในวรรณคดีค่ะ
ทั้งหมดมัน มัน ทั้งหมดมันมีเก้าเก้าเส้นทางอ่ะ
อ๋อ ทั้งหมดมีเก้าเส้นทาง ก็จะมีหมู่เกาะ
เกาะทะลุ
อ๋อ เกาะ ก็จะมีหมู่เกาะทะลุค่ะ แล้วก็
เกาะกลวยเกาะขาม
เกาะ เกาะกลวย เกาะขาม
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด เส้นทาง เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ เราพามาศึกษาธรรมชาติค่ะ สวยนะ เป็น เป็นหินหรือว่าเป็นไม้ เพราะเป็นภูเขามันก็มีหิน อ๋อ น้ำ น้ำจากภูเขาลงมา จากน้ำกัดเซาะ ชายฝั่ง เป็น เป็นเหมือนประติ ประติมากรรมที่สวยงามค่ะ อาจจะได้ยินเสียงลมนะคะ เสียงคลื่นนะคะ เพราะว่าน้ำทะเล คลื่นแรงค่ะ แล้วก็ลมแรงด้วยนะคะ ริมชายฝั่งค่ะ เส้นทางตรงนี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ เป็น สองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้ให้ร่มรื่นค่ะ อ๋อ ก็จะมีชิงช้าให้นั่ง นั่งชิงช้า นั่งชิงช้าดีกว่า ก็จะมี ก็จะมีชิงช้าให้นั่ง พอเดินเดินมาก็จะมี ต้องผ่านจุดที่พักก่อนนะคะ จุดที่พักสวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนแวะมาเที่ยวระยองก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะคะ ชมวิวธรรมชาติ อุทยานเขา แหลมหญ้าค่ะ นี่เป็นสถานที่ที่แปดระบบนิเวศชีวิตแนวน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เป็นจุด แนวน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เป็นบริเวณที่มี ปูหอย แล้วก็มีกุ้ง เขาเรียกอะไรกุ้งเพรียงเหรอคะ หอยฝาเดียวค่ะแถวนี้ เนี่ยเราให้ชมมุมมุมด้านภูเขาก็มีไม้ มี หลายมุมที่เป็นจุดที่เอาไว้ เช็คอินถ่ายรูปกันนะคะ มีแต่มุมสวยๆค่ะ แล้วนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นจุดสุดนู้นใกล้จะถึงสุดแล้วนะคะ เป็นจุด จุดของที่ จุดชมวิว จุดศึกษาธรรมชาติค่ะ เป็นเส้นทางค่ะกำลังจะสุดค่ะ ตรงนี้เป็นช่องทางน้ำนะคะ ช่องทางน้ำที่ลงจากภูเขานะคะ ก็เป็นสถานที่เจ็ดน้ำทะเลกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ น้ำทะเลภูเขาค่ะ ตรงนี้เป็นจุดน้ำทะเลภูเขานะคะ ใกล้จะสิ้นสุดเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหินเหมือนเหมือนหินเปลี่ยนสีนะคะ สถานที่ที่หกก่อกำเนิดก่อเกิดกำเนิดเกาะเสม็ดค่ะ สวยเนาะเป็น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 หิน
จากวิวัฒนาการ
ค่ะ
และผลพวงของภูเขาไฟที่ปะทุในอดีตก่อให้เกิดหมู่เกาะเสม็ดและเกาะบริวารน้อยใหญ่ สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่งดงาม
อืมใช่ สวยงาม ดูสิงดงามของหาดทรายที่ขาวละเอียดปานแป้งน้ำทะเลใสสะอาดแห่งปะการังฝั่งอ่าวไทยที่งดงามโดยเชื่อว่าเกาะเสม็ดคือเกาะแก้วพิสดารค่ะในวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่กวีเอกเรื่องชื่อของไทยนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าในอดีตเกาะเสม็ดมีลักษณะรูปทรงคล้ายแผนที่ประเทศไทยมีเนื้อที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ไร่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาไปก่อนเขาไปก่อน วิวมุมนี้สวยมากเลยดิมีมีมีน้ำ มีเมฆ แล้วก็มีภูเขา แล้วก็สะพาน เป็นภาพที่สวยงามค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ว่าคลิปหน้า เราจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ